ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้วหยุดก่อนอุ้ยเกือบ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 ไปแล้วอุ้ยข้างๆเราสงสัยเขาขยับนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมป สควิดเกม นะ Green Light Red Light นะ โอ้โห จะบอกว่ามันเป็นแมปที่กำลังโด่งดังมากๆในตอนนี้นะ ในเกม Roblox นะ เนื่องจากนะ มันเป็นซีรีส์มาก่อนนะทุกคน ซึ่งซีรีส์เนี่ยพี่นิวยังไม่เคยดูนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาดูเลย ถ้าเกิดใครดูแล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ จะบอกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ลุ้นระทึกสุดๆเลยนะคะ กับ สควิดเกม นั่นเองนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวพี่นิวขึ้นขึ้นรูปซีรีส์ให้ดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า โอเค วันนี้เราก็จะมาลุ้นระทึกไปกับเกมนี้กันนะคะ ใครเก่ง ใครดี ใคร ใครละดี ใคร เอ่อ ใครรอดก็คือรอดนะ <laughs> เกมนี้ ก็คือประมาณว่าเกมนี้ถ้าเกิดใครรอดก็คือรอดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอมันนับเวลาถอยหลังก่อนนะคะเนี่ย เพื่อที่เราจะได้เข้าไปเล่นได้นะทุกคน จะเห็นว่ามีหน้าเรานะคะ อยู่ตรงนี้ด้วย ตอนนี้เขากำลังเล่นกันอยู่นะคะ ที่กลางกระบาดนี่คือคนที่เข้าไปเล่นแล้วตายนะทุกคนนะ ส่วนพี่นิวเนี่ยเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เล่นก็เลยยังไม่มีการกระบาดนะคะ ซึ่งมันเป็นเกมที่โหดน่าดูนะทุกคนนะ คือมันอธิบายไม่ค่อยถูกนะคะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเล่นกันโอเค ตอนนี้ประตูน่าจะเริ่มเปิดแล้วนะคะ มาเราไปลุ้นระทึกกันเลยดีกว่านะทุกคน เฮ้ย โอเค เปิดยังเปิดแล้วนะคะ เปิดแล้วเราก็เข้าไปกันเลยอ่าไม่ต้องแย่งกันโอเคมาแล้วนะคะ นี่คือสมรภูมิที่เราต้องมาทำการ <laughs> เอ่อทำการแข่งขันกันนะคะเนี่ยทุกคนก็เรียงหน้ากระดานกันมาเลยนะ ก็คือตอนนี้มันกำลังนับถอยหลังเห็นไหมอ่านับถอยหลังอยู่นะ เพื่อเข้าสู่การเล่นนั่นเองนะคะอืมมาเลยนะทุกคนนะนี่อ่ะนี่คือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดของเรา เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะเล่นกันไปกันแล้วนะคะ ก็กติกาก็ไม่มีอะไรมากนะ เราก็มาโอเคสองหนึ่งศูนย์ มา Green light เดินได้เดินได้ green light green light เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยหยุดก่อนไม่กล้าเดินเฮ้ยแต่มันนานอะโอ้ยโอ้ยตายเป็นเบือเลย ตายเป็นเบือเลย อย่าขยับจนกว่าจะ green light green light
Green light.
โอเค โอเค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 เฮ้ยหยุดก่อน หยุดก่อนเอ้ยยังทันยังทันทุกคนอุ้ยข้างๆเรากระเด็นไปนู่นเลย
Green
green light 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 เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะส่องดูเพื่อนได้ไหมส่องดูเพื่อนได้นะคะนี่คือเพื่อนที่เหลืออยู่คนเดียวในสนามสมรภูมิเหลืออยู่คนเดียวนะคะทุกคน และนี่คือหัวตุ๊กตานะคะโอเคเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งอุ้ยตาย <laughs> สรุปนะคะตายเหมือนกันหมดทุกคนนี่ค่ะไม่มีใครอยู่ในสนามแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็เริ่มมีผู้เข้าแข่งขันเข้ามาเล่นกันมากขึ้นนะคะ เอาแหละเราก็ต้องไปทำการ <laughs> ทำการเล่นใหม่กันนะคะโอ้โห จะบอกว่าเจ้าตุ๊กตาผีนะคะมันน่ากลัวจริงๆนะคะเอาแหละเดี๋ยวเรานะคะรอนะคะโอเคประตูเปิดแล้วไปเลยอ่ะตอนนี้นะ <laughs> เราก็เข้ามาในสนามแข่งขันแล้วนะคะถ้าเกิดใครได้ดูซีรีส์นะคอมันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะซึ่งมันน่ากลัวจริงๆนะโอเคตอนนี้ก็นับถอยหลังก่อนนะมาดูกันนะคะว่าในตานี้นะพี่นิวจะรอดหรือไม่นะคะก็ไม่ต้องแย่งกันก็ได้ทุกคนขอให้ไปถึงเส้นชัยสักทีเถอะเอาละ green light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  หยุดก่อนเอ้ยเกือบหยุดไม่ทัน เกือบหยุดไม่ทันนะทุกคนนะ Green light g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 reen light หยุดก่อนเอ้ย อุ้ยตื่นเต้น <laughs> มันตื่นเต้นแบบนี้ โอเค green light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  หยุดก่อนหยุดก่อนไม่กล้าเดินโอเค เฮ้ยเราต้องไม่ประมาทนะทุกคนรอ green light ก่อนนะอย่าเพิ่งเดินนะ อย่าเพิ่งเดินนะ โอเค green light green light หยุดก่อนหยุดก่อนไม่กล้าเดิน <laughs> ทุกคนหยุดพร้อมกันหมดเลยนะคะ โอเค คือแบบว่าไม่มีใครกล้าเสี่ยงนะคะไม่กล้าเดินยาวถ้าเกิดเดินยาวเนี่ยโอกาสตายมีเยอะนะคะรอ green light ก่อนนะทุกคน green light โอเคหยุดก่อน อ่าโอเค เราต้องไม่ประมาทนะทุกคนนะ green light อยู่ green light อยู่ green light green light หยุดก่อน <laughs> รู้สึกว่าหยุดก็หยุดพร้อมกันหมดเลยนะคะ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้วหยุดก่อนโอ้ยเกือบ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  เกือบไปแล้วอุ้ยข้างๆเราสงสัยเขาขยับนะคะ อย่าขยับจนกว่าจะเป็น green light นะทุกคน green light green light green light หยุดก่อนหยุดก่อนเราจะไม่ประมาท หยุดก่อน <laughs> เฮ้ยคนนั้นเดินเรื่อยเลยอะเฮ้ยอุ้ยเกือบถึงเส้นชัยแน่โอ้โหคนนั้นคือแบบว่าเดินไปเรื่อยๆเลย green light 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 หยุดก่อน อุ้ยคนนั้นตัวแตกไปแล้ว ทำไมมันตื่นเต้นแบบนี้เนี่ยโอเค ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเข้าไปโอ้โอ้ โอ้ โอ้ชนะโอ้ โอ้เราเป็นผู้รอดชีวิตนะคะถึงแม้ในตอนแรกเราจะไม่รอด <laughs> เนี่ยหน้าเราก็จะไม่มีการกระบาดนะทุกคนเพราะว่าเราสามารถเอาชีวิตรอดมาได้นะคะโอ้ my god รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปส่องเพื่อนกันดีกว่า อ่าเหลือเพื่อนสองคนในสนามนะคะเห็นว่าในด่านนี้นะคะในแมปเนี้ยอ่าหุ้ยมีการเปลี่ยนเสื้อด้วยหรอเปลี่ยนสีชุดด้วยอ่ะทุกคน ต้องซื้อยังไงอะเดี๋ยวนะ เอออ๋อ มันจะให้ มันจะมีเงินในเกมให้หรอ เดี๋ยวนะดูก่อนนะคะ ตอนนี้พี่นิวมีเงินในเกมอยู่ ยี่สิบ เหรียญนะคะ สามารถเอาชนะได้หนึ่งครั้งนี่ไง มันจะบอกเลยนะคะว่าเราเอาชนะได้กี่ครั้ง อ่ะ มาเล่นกันอีกรอบ สะสมตังค์สะสมตังค์ เราต้องเล่นเพื่อสะสมตังค์นะคะ มาดูในรอบนี้กันว่าเราจะจะรอดหรือไม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่นิวนะมีตังค์แค่ ยี่สิบ บาท ถ้าเกิดเราสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็สามารถเอาไปซื้อสีเสื้อได้นะคะ เป็น skin น่ะ คือแบบก็อยากได้เหมือนกัน คือต้องลุ้นกันทุกตาจะบอกว่าเป็นเป็นเกมที่ลุ้นระทึกมากๆ โอเค green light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  หยุดก่อน หยุดก่อนไม่กล้าเดินเออ red light ข้างหลังเราไปแล้วนะคะ ลาก่อย รอ green light รอ green light อุ้ยบางคนขยับก็ตัวแตกไปเลย green light green light หยุด ไม่กล้าเดินต่ออ่ะ ทั้งๆที่รู้ว่าบางทีมันจะยาวนะคะ แต่เราอุ้ย แต่เราก็ไม่กล้าเดินต่อนะทุกคนนะ อ่ะยังไง รอ green light นะ อย่าขยับ ขยับเท่ากับชีวิตเปลี่ยนนะคะตัวแตกทีเดียวเยอะ อุ้ย โหข้างหลังนี่เป็นเบื่อเลย green light green light โหพี่นิวนำมาเลยนะคะฮึบหยุดก่อนไม่กล้าเดินอะ ทุกคนก็หยุดนะคะ ยังไง เออนั่นแหละเพราะเราก็ไม่กล้าเดินไงเหลือประมาณสี่คนนะตอนนี้โอเค green light แล้ว green light ก็ไป หยุดก่อนไม่กล้าเดินนะคะ ไม่กล้าเดิน <laughs> ไอ้ตุ๊กตาผีนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยนะคะโอเคหยุดอือหือโอ้โหเกือบไปแล้วนะดีนะหยุดทันโอเค green light green light เอ้ยบอกแล้วว่าโอ้โหตายเป็นเบือเลยตายหมดเลยนะทุกคนไม่มีใครหลงเหลืออยู่ในสนามเลยนะคะ ให้ตายด้วย <laughs> ตายกันหมดทุกคนเลยนะคะอ่าตอนนี้นะพี่นิวเข้ามาเล่นอีก map หนึ่งนะคะก็เป็น map เกี่ยวกับอ่าก็เป็น map เกี่ยวกับ สควิดเกม เหมือนกันนะคะก็ชื่อ map ตรงตัวเลยว่า สควิดเกม พอมองไปข้างหน้านะคะก็เนี่ยค่ะก็จะเป็นสมรภูมิในการ เจอตุ๊กตาผีแล้วเราก็ต้องวิ่งไปถึงเส้นชัยนะคะเหมือนกันนะก็ตอนนี้มีคนรอเล่นเยอะมากนะทุกคนนะมีคนรอเล่นเยอะมากจริงๆนะคะก็เดี๋ยวยังไงก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดให้เราเข้าไปเล่นนะคะตอนนี้ทุกคนต่างก็รอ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 เข้าไปเล่นนะคะแต่ว่าทำไมมัน มันไม่เปิดให้เล่นหรือยังไงเนี่ยมันไม่ยอมเปิดให้เราเล่นนะคะสรุปนะคะเรากลับมา map เดิมดีกว่านะคะ map ที่เราเล่นไว้ตอนแรกอะที่มันเล่นได้นะคะคือ map นี้นะจะบอกว่าทำได้สมจริงแล้วก็สนุกมากๆเลยนะเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะคะจะได้เข้าถูก map กันนะ map นี้สนุกมากนะทุกคนนะอ่ะเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้มาเล่น map เกี่ยวกับ สควิดเกม นะคะที่มันเป็นซีรีส์เกาหลีมานะทุกคนนะจะบอกว่าโหใน Roblox นี่พอลอง search สควิดเกม นะคะมีหลาย map มากเลือกไม่ถูกเลยนะแต่พี่นิวจะทิ้งลิงก์ map นี้ไว้นะเพราะว่า map นี้เล่นได้จริงแล้วก็แบบว่าเล่นได้สนุกมากสมจริงมากเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนในครั้งหน้าถ้า สควิดเกม นะคะมีการอัปเดตอะไรอีกเดี๋ยวเข้ามาเล่นกันนะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ คนนี้เท่มากนะแว่นก็เท่หูฟังก็เท่นะดัดฟันด้วยนะทุกคนเท่จริงๆเลยนะมีสร้อยทองคำด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามามา green light red light กันต่อดีกว่านะคะ Green light green light green light หยุดก่อนไม่กล้าเดินนะคะ red light ยัง red light อุ้ยครั้งนี้ยาวครั้งนี้ยาว อุ้ย มีใครตายเปล่าอุ้ยมีคนหนึ่งสองคน green light green light อ้า อุ้ยสามคนข้างหน้าเราสี่คนข้างหน้าเรา โอเค ยังไงไปต่อไหมยังรอ green light ก่อน green light ก่อนนะคะ green light ก่อนอ้า <laughs> ยังรอดยังรอด อ่ายัง green light อยู่คนนั้นนำโด่งคนนั้นนำโด่งเลย เอ้ยโอเคหยุดทันยังหยุดทันใกล้ถึงเส้นชัยแล้วตุ๊กตาผีไอ้ตุ๊กตาผีแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก green light อยู่อ้าฮ่าหยุดทัน <laughs> หยุดทันเออฉันยังหยุดทันเออแต่ฉันจะหยุดแล้วฉันจะหยุดแล้วเพราะฉันไม่กล้าเดินต่อโอ้ยคนนั้นเขาเส้นชัยไปแล้วอะ โอ้โหตายเลยทุกคนอ่ะรอรอนะคะรอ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 โอเค green light green light ถึงไหมถึงไหมถึงไหมยาวไปยาวไปโอ้โหยาวไปได้ตังค์มาสี่สิบ สุดยอดบอกเลยว่าสุดยอด